ครับอันนี้จะสาธิตวิธีการชาร์จแบตนะครับ อันนี้จะเป็นชาร์จของตัวนี้นะครับ ตัวเอาไว้สตาร์ทรถนะครับ หรือสตาร์ทเครื่องบิน นะครับ ก็ หลังจากเปิด เครื่องแล้วก็กดเข้าไปที่ตัวซ้ายนะครับ กดไปที่NICD นะครับ ตัวนี้นะครับ NICD นะครับ แล้วก็ กด Start เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตั้งค่าชาร์จไว้ ที่ 1 แอมป์นะ 1.5 แอมป์นะครับ นี่นะครับได้ 1.5 แอมป์นะครับ แล้วก็ เสียบสายเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ตัวนี้ กดค้างไว้นะครับ ก็จะเริ่มชาร์จแล้วนะครับ